สุดารัตน์นะครับตรงนี้ว่ายังไงสุดารัตน์ตกเข้ามาที่นันทิดามุทิดามาอามุทิดาข้ามมาก่อนนะครับตรงนี้สีม่วงยังได้อยู่มาที่หน้าเน็ตจับตกที่ใจโดนลูกนี้ยังได้อยู่นะมันโอ้โห ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวไปแล้วนะครับ เน็ตไปโดนผู้เล่นนะครับ
สองต่อศูนย์
สีม่วงเสิร์ฟต่อนะครับลูกนี้โอ้โหน่าเสียดายนะครับหมดแรงนะครับ เสียแต้มเลยลูกนี้
เปลี่ยนส่งครับ หนึ่งต่อสอง
นันทิดานะครับเป็นคนเสิร์ฟนะครับ เอาลูกนี้ ต่างคนต่างหมดแรงแล้วนะครับทั้งสองทีมนะครับเสิร์ฟไปข้ามกันแล้วนะครับ
ขึ้นนำไปนะครับสามคะแนนครับสามต่อหนึ่ง
สีม่วงครับสามต่อหนึ่งลูกนี้ลงไปยังไงนันทิดา ที่คำพรมาที่เดนบุญทิดาเสิร์ฟต่อข้ามมาแล้วนะครับมาที่สีม่วงนะครับลูกมันลงไปที่ช่วงน้ำลูกนี้ยังได้อยู่ที่คำพรต้องข้ามมาก่อนมาที่สีม่วงยังได้อยู่ชูดาแล้วตบเข้ามาบุญธิดาข้ามมาอีกมาที่ยังสีม่วงนะครับยังอยู่ที่หน้าเน็ตครับสุดารัตน์ตบเข้ามาโอ้ยติดบล็อกนะครับติดบล็อกติดเน็ตนะครับติดเน็ตไม่ใช่ติดบล็อกนะ
มาแล้วครับไล่มาแล้วนะครับ สองต่อสาม
สองต่อสามนะครับนุกมุธิดานะครับเสิร์ฟเข้ามานะครับโผล่ไปที่แดนหลังนะครับลูกนี้ยังได้อยู่นะครับสุดารัตน์นะครับตั้งเข้ามาที่หน้าเน็ต ต้องแก้แล้วนะครับข้ามเข้ามาดูด้วยนักที่กำพล น้องอาคามาแล้วน้องที่กำพลยังได้อยู่แล้วน้องไอ้ไว้ยังไงเสิร์ฟเข้ามายังได้อยู่นะครับสีม่วงนะครับตั้งประคามาก่อนนันทิดายังได้อยู่ป้าลูกนี้ยังได้โอ้โหโต้กันไปโต้กันมานันทิดานะครับลูกนี้โอ้โห น่าเสียดายจริงๆเลย โอ้
นะครับขึ้นนำไปแล้วครับสี่คะแนนนะครับสี่ต่อสอง
สีม่วงยังนำเลยครับสี่ต่อสองครับเป็นคนเสิร์ฟนะสีม่วงเสิร์ฟแรงเข้ามาลูกนี้ยังได้อยู่นะครับ น้องไอ้ตกเข้ามาน้องไอ้โอ้โหไวจริงๆเลยแม่สุดาแล้วโอ้ สามคน โอ้เกี่ยงกันนะครับสามคนนะครับนี่น่าเสียดายครับสีม่วงนะครับบอกยืนดูลูกบอลเฉยๆเลย
ไล่ขึ้นมาแล้วครับสามต่อสี่
สามต่อสี่นะครับสีเขียวเสิร์ฟเข้ามายังได้อยู่นะครับ ลูกนี้มาที่ต้องแก้แล้วนะครับมาที่แดนหลังนันทิดานะครับยังได้อยู่ที่น้องไอ้ต้องข้ามมาก่อนนะครับลูกนี้สีม่วง ข้ามมาเช่นกันนะครับลูกนี้ที่คำพร ต้องข้ามมาก่อนมาที่หน้าเด็ดนะครับลูกนี้จะตบถูกได้แล้วก็ยังได้โอ้ยโอ้ย แม่ไปโดนมือคำที่คำพร ทำให้แดนหลังนะตกใจไปเหมือนกันนะครับ ไม่คิดว่าลูกจะมานะครับเสิร์ฟโดยสีม่วง
ห้าต่อสาม
ดาราเสิร์ฟเข้ามานะครับลูกนี้เจอมาลูกนี้ยังตั้งได้อยู่นะครับโอ้ยบอลนั้นพุ่งนะครับลูกพุ่งนะครับ ยังอยู่ที่สีม่วงนะครับต้องแก้มาแล้วลูกนี้
อันนี้ครับเริ่มจะไหลอีกแล้วนะครับสำหรับสีม่วงนะครับหกต่อสาม
สุดารัตน์เสิร์ฟนะครับหกต่อสามลูกนี้ติดเน็ตนะครับ
นะครับเพื่อความสูสีครับนะครับติดเน็ตไปก่อน สี่ต่อหก
น้องไอนะครับเสิร์ฟเข้ามานะครับโด่งมาที่แดนหลังนะครับตรงนี้โอ้โห บอลมันปิ้นนะครับ
เอาละครับจี้มาแล้วนะครับ หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับห้าต่อหก
ห้าต่อหกนะครับสีเขียวน้องน้อยเสิร์ฟเข้ามาที่แดนหลังนะครับ อันเดอร์เข้ามาตั้งมาที่กลางเน็ตกลางสนามนะครับต้องข้ามมาก่อน ยังอยู่ที่ที่คำพลตั้งเข้ามานันทิดาอืมต้องข้ามมาก่อนแล้วตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่หน้าเน็ตจะ ลูกนี้ยังได้โอ้โห ยังไงน้องมุกนะครับมาที่คำพรนะครับไปก่อนอยากได้อยู่ที่สีบัวนะครับลูกนี้อย่าแย่งกันนะครับ อ่าเสร็จมาบอลต่อลูกนี้จะคืนยังไงยังโอ้ย สวยงามนะครับลูกนี้
เอาละครับตอนนี้แต้มเสมอแล้วนะครับตอนนี้ หกต่อหก
หกเท่ากันนะครับน้องไอเสิร์ฟเข้ามา อยู่ที่เดชอ่าดันเดอร์เข้ามาลูกนี้ว่ายังไงชนกันแล้วลูกนี้ยังได้อยู่ที่เดชหลังบูที่มา อ่าต้องข้ามมาก่อนนะครับลูกนี้ยังอยู่ที่สีม่วงโอ้โห ครับหลังหลังนี่เริ่มจะเกี่ยงกันแล้วนะครับสีม่วงนะครับ
อันนี้ครับแรงขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับสีเขียวนะครับเจ็ดต่อหก
เจ็ดต่อหกนะครับนำไปลูกหนึ่งนะครับน้องไอเสิร์ฟเข้ามานะครับลูกนี้มาที่หน้าเดนเบอร์ยังไงเดนเบอร์มาจาก โอ้ลูกมันเร็วนะครับ รับไม่ทันนะครับลูกนี้
เจ็ดต่อเจ็ด
สีม่วงเจ็ดเท่ากันแล้วครับลูกนี้น้องพุทธครับต้องข้ามมาก่อน ลูกนี้ ลูกนี้ออกนะครับลูกนี้
แปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ดนะครับลูกสีม่วงเสริมเข้ามาที่แดนหลังน้องไอ้นะครับวันลุงยุพานะครับที่ขับโอ้ อ่าเกี่ยงกันนะครับ
แต่ขยับมาแล้วนะครับเก้าต่อเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดแล้วนะครับตรงนี้น้องไอ้นะครับโอ้แดดเปรี้ยงๆเลยตัวนี้ แดดเข้ามาแล้วครับตรงนี้ยังได้อยู่ที่สุดานัทนะครับลงเข้ามาเก้ามาที่กระโดดโอ้โห เออลูกนี้ต้องโทษแดดนะครับแดดมาพอดีนะครับเรามองไม่เห็น
สิบต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดนะครับลูกนี้เสริมเข้ามาที่แดนหลังนะครับน้องผู้นะครับ แดดมันแยงตาไปนิดหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่ที่สีม่วงหยอดมาที่น้องที่คำพร
พอแดดมานะครับแต้มก็เริ่มไหลนะครับสำหรับสีม่วง สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับเสิร์ฟเข้ามานะครับสีม่วงนันทีดานะครับน้องไปยังไงยอดมานิดนึงนะครับตรงนี้ under เข้ามาจัดตรงไปยอดแน่นอนโอ้โห ยอดเจอในฝั่งตัวเองนะครับไม่ข้ามนะครับตรงนี้
สีเขียวได้แต้ม แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับตามมานะครับสามลูกด้วยกันนะครับถึงเข้ามาที่แดนหลังนะครับตรงนี้ยังได้ดูที่สีม่วงนะ under เข้ามาลูกนี้ โอ้ออกข้างไปนิดเดียวนะครับแม่
เอาละครับจี้มาแล้วนะครับเก้าต่อสิบเอ็ด
แม่กองเชียร์นี่ก็หึมเลยนะครับเปิดเสิร์ฟโด่งมาที่แดนหลังลูกนี้ว่ายังไงหน้าเน็ต under เข้ามาลูกนี้ตก ลูกมันต่ำไปนิดหนึ่งนะลูกมันต่ำไปนิดหนึ่งนะเลยตกไม่ถนัด
เอาละครับแต้มเริ่มมานะครับ ห้าพัน อาจจะเสียก็ได้นะครับตอนนี้ สิบต่อสิบเอ็ด
นอกนะครับเสียแต้มไปเยอะนะครับผู้จัดการทีมนะครับคุณวันชัย นะครับเสียแต้มไปเยอะต้องขอเวลานอกนะครับ
ต่อนะครับสิบต่อสิบเอ็ด
สีเขียวนะครับเสิร์ฟเข้ามาลูกนี้สวยงามโอ้ยเกี่ยวรับไม่ทันนะครับอยู่ที่หน้าเน็ตนะครับจะตบหรือจะข้ามนะครับเอาข้ามมาก่อนนัด วดดุลยุพานันทีดานะครับลงนี้เลยมาแล้วลูกนี้ยังได้อยู่นะครับลูกนี้แก้ได้ทันนะครับมาที่หน้าเน็ตนะครับตั้งเข้ามาลูกนี้โยนแน่นอนนะครับมาที่หน้าหลังลูกนี้โอ้โหโอ้ยฟาวแล้ว โดนเน็ตนะครับผู้ตัดสินตาไวนะผมมองไม่ทันเลย
เอาเปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ โดนเล็กนิดเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องเขาเล่นมุก
สิบสองต่อสิบ
เมื่อกี้น้องเขาเล่นมุกเฉย นี่ยังได้อยู่นะครับข้ามเข้ามาก่อนนะครับมาที่หน้าเน็ตนะครับลูกนี้ อันเตอร์ครับลูกนี้ตกลงไปที่หน้าหลังยังได้อยู่ลูกนี้ลงมันไป น้องผู้ไปทำอะไรน้องมุธิดา ไม่เกี่ยวกับเขาเลยไปโดนเนี่ยทำไม หยอกน้องสาวหยอกน้องสาว
สิบสามต่อสิบ
สาวสวยยี่สิบสามเองนะครับลูกนี้สีม่วงนะครับเติมเข้ามาน้องไอ้ ลูกนี้ยังได้อยู่นะครับเติมเข้ามาแน่ยังได้อยู่ครับเข้ามาน้องไอ้โอ้ย โดนเน็ตไปแล้ว
อยู่ที่ฟาวครับ สีเขียวได้เสิร์ฟนะครับสิบเอ็ดต่อสิบสาม
เอ็ดต่อสิบสามแล้วก็ห่างสองแต้มนะครับสีเขียวนะครับเสิร์ฟไปที่แดนหลังลูกนี้ยังได้อยู่โอ้ย ฮะ
เอาแล้วนะครับจี้มาแล้วครับจี้มาแล้วนะครับคะแนนเดียว สีเขียวยังได้ส่งนะครับสิบสองต่อสิบสาม
โค้ชนี่นั่งไม่ติดนะครับโค้ชสีเขียวนะครับโอเล่นะครับลูกนี้โอ้โห เสิร์ฟสวยนะครับแต่ว่าออกนะครับลูกนี้ลูกไม่พุ่งชนนะครับ
เป็นส่งครับสิบสี่ต่อสิบสอง
สิบสี่ต่อสิบสองนะสีม่วงเสิร์ฟเข้ามาย้อยลูกนี้โอ้โหนึกว่าออกนะครับ หลังเข้ามาที่สีม่วงนะครับตั้งเข้ามาสุดารัตน์มายังไงตบไปที่ได้หลังยังได้อยู่ลูกนี้แก้เข้ามาได้นะครับมุทิตาข้ามไปที่แจ้งแล้วลูกนี้โอ้โห เกือบสวยแล้วนะครับลูกนี้ออกเข้าไป
คะแนนกลับมานำอีกแล้วนะครับสิบห้าต่อสิบสอง
สิบห้าต่อสิบสองนะครับเสิร์ฟเข้ามาลูกนี้ ดีสุดารัตน์นะครับลูกนี้ยังได้อยู่สุดารัตน์ มาที่แดนหลังของสีเขียวนะครับน้องไอต้องกลับมาก่อน ยังอยู่ที่สีม่วงนะครับที่หน้าเน็ตนะครับ ยังได้อยู่ที่โอ้โหบอลขึ้นโอ้โห เปลี่ยนตัวนะครับเอาตัวจริงเข้านะครับเอาตัวปลอมออก
สิบหกต่อสิบสอง
เป็นสีม่วงเสิร์ฟเข้ามานะครับลูกนี้นะโอ้โหมันเร็วนะครับ
เสิร์ฟคมมากนะครับลูกนี้ ขึ้นนำอีกแล้วนะครับสิบเจ็ดต่อสิบสอง
สิบเจ็ดต่อสิบสองนะครับลูกนี้เสิร์ฟเข้ามาแล้วลูกนี้ เกือบโดนกระจกนะครับกระจกแตกก็แบ่งกันนะครับหารกันนะครับถ้ากระจกแตก
นะครับสองลูกติดเลยนะครับสิบแปดต่อสิบสอง
เสิร์ฟมาไปที่เดินหลังลูกนี้โอ้โหบอลมันชิดตัวไปนิดนึงนะครับ
โอ้โหนะครับสามลูกติดแล้วนะครับเสิร์ฟอย่างเดียวเสิร์ฟคมเหลือเกินนะครับสิบเก้า อ่านขอเวลานอกครับเสียเล่บอกว่าไม่ไหวแล้ว
ขอเวลานอกนะครับถ้าภาษาสากลก็เรียก challenge นะขอ
นะครับประชันชิดเข้ามาแล้ว ตอนนี้สีม่วงนำอยู่นะครับสิบเก้าต่อสิบสอง ยังได้ส่งต่อครับ
สีม่วงเสิร์ฟมาที่เลนหลังนะครับลูกนี้มันเร็ว บอลกระชอกนะครับ
ยี่สิบต่อสิบสอง
ยี่สิบต่อสิบสองครับจบเหลวแรงลูกนี้โอ้ย
สีเขียวขอเปลี่ยนตัวครับเสิร์ฟดีเหลือเกินเปลี่ยนออกก่อน สีม่วงครับขออภัย
เอาผู้เล่นเจนเซ็ตเข้าไปนะครับเปลี่ยนตัวนะครับสาวเจนเซ็ตเลยครับตอนนี้
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง มีตัวจริงลงแล้วนี่ครับนี่ครับเบาๆแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับสีเขียว
ยี่สิบสองต่อสิบสอง ส่งแบบปั่นๆเนี่ยเราเอง นี่ครับปั่นๆ โอ้เอาตัวจริงซ่อนไว้ครับสาวสีม่วง สองลูกสุดท้าย ยี่สิบสามต่อสิบสอง
สงกรานต์นะครับน้องสงกรานต์ครับเสิร์ฟเข้ามาโดนนะครับลูกนี้ออกเลย แหมแกทำได้สองแต้มนะครับลงไปสาวเจนเซ็ตนะครับยี่สิบหกปี
เปลี่ยนส่งครับสิบสามต่อ ยี่สิบสาม
เอาทีเดียวโค้ชบอกว่าเอาทีเดียวเกมมันจบรวดเดียวเลยนะครับลูกนี้ยังได้อยู่นะครับวันนี้ว่ายังไงยังได้อยู่ต้องข้ามมาก่อนนะครับสีม่วงนะครับยังได้อยู่นะครับน้องน้ำฝาดลูกนี้ตัดเข้ามาโอ้ยยังได้เหนียวจริงๆนะครับแม่ดูตัดสินบอกว่ายังไง ฟาวนะครับฟาว โอ้เปลี่ยนตัวอีกแล้วคุณปัญญาตาลายหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ
นะครับลูกสุดท้ายนะครับเพื่อลงมาเพื่อปิดแมตช์นี้นะครับ ยี่สิบสี่ต่อสิบสาม
เอาผู้เล่นเจนเซ็ตเซ็ตมาอีกครั้งหนึ่งนะครับมาลูกนี้โอ้
ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่นะครับให้การสนับสนุนนะครับกิจกรรม Sport Day ของเรานะครับวันจันทร์นะครับเจอกันใหม่นะครับวันนี้นะครับผมกับพี่ชำนาญลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ